คืนเข้าค่ายคุณธรรม เรื่องนี้ส่งมาจากคุณลูกตาลครับ คุณลูกตาลเล่าว่า เป็นเหตุการณ์สมัยเราเรียนหมู่สองตอนนั้นต้องไปเข้าค่ายคุณธรรมที่สถานที่แห่งหนึ่ง ในจังหวัดนครปฐมเป็นเวลาสามวันสองคืนเพื่อทำบุญบำเพ็ญประโยชน์และทำกิจกรรมต่างๆจะไปกันแค่ระดับชั้นมสองซึ่งจะมีทั้งหมดสิบสองห้องเราอยู่หมู่สอง ห้าค่ะพอไปถึงทำกิจกรรมต่างๆเสร็จก็เข้านอนลักษณะสถานที่นอนจะให้นักเรียนนอนรวมกันในโถงใหญ่ โดยผนังข้างหนึ่งเป็นปูนอีกฝั่งเป็นกระจกใส คืนแรกพอสวดมนต์เสร็จก็นอนค่ะปกติดีไม่มีอะไร แต่เรื่องมันเกิดตอนคืนที่สองนี่ละค่ะเรากับเพื่อนๆเริ่มคุ้นกับสถานที่คืนนั้นเลยนั่งคุยนั่งเล่นกันดึกดื่น จนสักพักมีเพื่อนห้องอื่นคนหนึ่งลุกขึ้นร้องกรี๊ดดอดอเสียงดังมากๆค่ะหลังจากนั้นก็มีเสียงร้องกรี๊ดกันอีกกว่าสิบคนตามมาเสียงดังจนอาจารย์ต้องเข้ามาดูกันช่วงนั้นชุลมุนวุ่นวายเลยค่ะไอ้เราก็เริ่มกลัวตาก็มองไปรอบๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นและเราก็เริ่มเห็นอะไรแปลกๆค่ะเราเห็นคนหลายคนที่ไม่ใช่ทั้งอาจารย์และนักเรียนเดินปะปนอยู่ในห้องนี้ คือมันมีบางอย่างที่เราสัมผัสได้ว่าไม่ใช่คนแน่ๆคือตอนนั้นเราขนลุกขึ้นทั้งตัวเลยค่ะแต่ก็ไม่กล้าพูดอะไรและก็ไม่ได้เล่าให้ใครฟังพอทุกคนสงบลงอาจารย์ก็ให้แยกย้ายกันไปนอนต่อคืนนั้นเรานอนคลุมโปงอย่างเดียวเลยล่ะค่ะ จุดพอเช้าวันกลับทุกคนก็ไปรวมตัวกันที่ห้องโถงใหญ่เพื่อประชุมก่อนกลับในนี้มีแค่อาจารย์และนักเรียนและก็มีพระพุทธรูปอยู่เราก็มาเข้าแถวเป็นแถวตอนยาววางกระเป๋าเสร็จก็เงยหน้ามองภาพเขียนพระพุทธเจ้าตามผนังแล้วสายตาก็ต้องไปหยุดอยู่ที่ยายแก่คนหนึ่งใส่เสื้อผ้าสิ้นลูกไม้สีขาวกำลังพนมมือไหว้พระอยู่เราก็แปลกใจเพราะตอนเข้ามาในโถงนี้ก็ไม่มีคนนอกอยู่เลย จุดจากนั้นยายคนนั้นก็หันหน้ามาหาเราแล้วยิ้มให้แต่ยายแกหันมาแค่เพียงส่วนหัวนะคะตัวแกยังหันหน้าไหว้พระอยู่เลย ภาพนั้นยังติดตามมาจนถึงตอนนี้เลยค่ะหลังจากนั้นเพื่อนมาเล่าให้ฟังว่าเราเป็นลมไปกว่าจะฟื้นก็สองชั่วโมงเลยล่ะค่ะจนรถกลับมาถึงโรงเรียนพอดี หลังจากวันนั้นเราได้มีโอกาสคุยกับเพื่อนต่างห้องที่เป็นหนึ่งในคนที่ร้องกรี๊ดคืนนั้นเพื่อนคนนั้นเล่าให้ฟังว่าคืนนั้นเราตกใจกรี๊ดเพราะเห็นคนแปลกหน้าเดินวนเวียนอยู่ทั่วห้องเลยจนอาจารย์มาพวกเขาก็ยังไม่ไปไหนแล้วเราก็เห็นพวกเขาเดินอยู่อย่างนั้นทั้งคืนเลย เราได้ฟังก็ถึงกับเงิบเลยค่ะเรื่องนี้ดังมากในโรงเรียนจนไปถึงหูอาจารย์และนักเรียนชั้นอื่นๆหลังจากนั้นทางโรงเรียนเราก็ไม่จัดไปเข้าค่ายที่นั่นอีกเลยค่ะ Story by คุณลูกตาล